คุณม่อนครับสวัสดีครับ
อพอดีคุณประเดิมภพมัวแต่ไหลเรื่องภาพรวมแกบอกว่าดีดีม่อนก็เพลินไปกับแกกำลังใจกันนะ แล้วของพี่เป็นยังไงคะ
ครับให้กำลังใจ ก็ก็ต้องให้กำลังใจกันเนี่ยจะบอกว่าคนที่อยู่ในสภาพตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าก็ก็อยู่ในสภาพเดียวกันกับนักลงทุนทั่วๆไปเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
หุ้นไซส์กลางเนี่ยหุ้นไซส์กลางเนี่ยคือห้าบาทขึ้นไปเนี่ยราคาแทบไม่น่าเชื่อว่าลงมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งนั้นเลยนะฮะ
ค่ะค่ะ
ตลาดแบบนี้ก็ต้องทำใจแม้กระทั่งหุ้นใหญ่ที่เราบอกแข็งๆเนี่ยก็โดนหมดไม่ว่าจะเป็นพลังงานหรือว่าอะไรก็ตาม
อืม
กลายเป็นว่าตลาดตอนนี้เหลือแต่หุ้นเล็ก trading ครับ
ค่ะค่ะ
หุ้นเล็ก trading ก็จับกันไปก็วัดความเสี่ยงกันไปนะขึ้นเงินเป็นกลุ่มๆเดี๋ยวมากลุ่มเล็กเดี๋ยวมากลุ่มเอ่ออะไรแบบนี้อะไรก็ไม่ได้ไม่ได้อิงหลักอะไร
อืม ค่ะค่ะ
ผมว่าคนที่จะเข้าตลาดแบบนั้นท่านก็ก็ก็ว่าไปตามจังหวะรู้จะไปไปบอกยังไงเหมือนกันเพราะบางทีมันมาเร็วไปเร็วก็ว่ากันไปเพราะนักลงทุนบ้านเราเนี่ยก็มีเล่นรายวันก็ต้องก็ต้องพยายามทำสถิติรายวันให้ได้อยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ
ก็ถามว่ามีตัวเลือกอะไรตอนนี้ผมก็ต้องเลือกตัวเลือกแล้วก็มองมองอนาคตสักหน่อยนึงนะครับเพราะว่าถ้าเกิดให้เล่น day trade เนี่ยมันต้องมานั่งคุยกันระหว่างวันตลอดเวลามันไม่ไหวหรอก
ค่ะค่ะ <laughs> ไม่ไหวแล้วเหรอพี่
นะฮะ ก็ต้องให้เลือกตัว เอ่อคือ
อืม
คือ day trade บางทีเนี่ยเราบอกตรงนี้ไปเพราะมันขึ้นไปสองสามช่องแล้วมันไม่ไหวแล้วมันไหลลงมาหรือขึ้นสี่ห้าช่องเนี่ยคือนักลงทุนเนี่ยจะดูไม่ทันก็เลยเอาว่าเอางี้ตอนนี้จังหวะนี้ต้องหาตัวที่เย็นนิดนึงแล้วก็ลองลุ้นอนาคตคนที่อยากเล่นก็เล่นคนไม่อยากเล่นก็ไม่ต้องทำอะไร
ค่ะค่ะ ค่ะ
นะฮะคือหุ้นตัวนี้เนี่ยวันที่เดือนหน้าเนี่ยวันที่สี่ก็จะมีประชุมผู้ถือหุ้นนะ
วันที่สี่สิงหา
นะครับแล้ว สี่สิงหาครับแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยบริษัทมีการแจ้งมาว่าบริษัททำการศึกษามาอย่างอย่างอย่างดีแล้วก็พร้อมแล้วอะไรเงี้ยครับศึกษามาอย่างดีที่จะลงทุนในธุรกิจพลังงานทางเลือกศึกษามาอย่างดี
ค่ะ
ผู้บริหารคุยกันเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็นัดประชุมผู้ถือหุ้นวันที่สี่ซึ่งผมก็จะว่าวันที่สี่เนี่ยจะเป็นวันที่ก็ประกาศแผนการลงทุนหรือประกาศอะไรออกมาให้เห็นอย่างชัดเจนมากๆเลยหุ้นตัวนี้
ค่ะ
ก็น่าสนใจนะครับตัวนี้คือเดี๋ยวตัวเต็มคืออะไรเนี่ยตัวเต็มคือสยามสตีลครับ
สยาม เอส ไอ เอ เอ็ม นะ
นั่นแหละตัวนี้แหละ
ค่ะ
ซึ่ง
อ่ะ
ผมเข้าใจว่าถ้าเกิดบริษัทเขากล้าประกาศแบบนี้เนี่ยนะครับแสดงว่าน่าจะมีการประกาศถึงขั้นประกาศโปรเจกต์เลยว่าจะต้องได้โปรเจกต์อะไรมาในมือไม่งั้นไม่งั้นไม่กล้าพูดอย่างนี้เลย
ค่ะค่ะ
นะครับถ้าดูกลับไปดูข้อมูลที่บริษัทแจ้งออกมาเลยครับมันแบบนี้เลยว่ามีการศึกษาอย่างรอบคอบอย่างละเอียดแล้วก็แสดงว่าเอาละมีของดีเกิดขึ้นแน่
ค่ะ
ก็ลองดูหุ้นสยาม เอส ไอ เอ เอ็ม ผมว่า
ค่ะพี่
ถือรุ่นไปถึงซื้อตรงเนี้ยเมื่อกี้เราคุยกันมาในเด้งมาสี่ช่องแล้วฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะถือรุ่นไปจนถึงตรงนั้นแหละวันที่สี่ดูว่ามีของดีไหมถ้ามีของดีก็ก็น่าสนใจ
ถึงวันที่สี่
ถ้าเกิดว่าถือแล้วลุ้นไม่ไหวแม้ตลาดมันเหวี่ยงลงมาแรงเหลือเกินนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้เรายอมเรายอมตรงไหนว่าตอนนี้อยู่ที่สามเจ็ดแปดนะครับราคาที่เรายอมได้ก็เอาเอ่อเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ
กี่ช่องออก
อ่ะสามสามหกแปดเลิก
สามจุดหกแปดเลิก
ให้มีให้มีหลักไว้ตรงนี้ ให้มีหลักไว้
ค่ะค่ะ
ซื้อตรงนี้เพื่อจะลุ้นถ้ามันส่งตัวได้เราลุ้นไปถึงวันที่สี่สิงหา
อ่า ค่ะค่ะพี่
นะแต่ถ้าเกิด
ได้เท่าไหร่วันที่สี่
คือผมก็ยังไม่แน่ใจว่าเขาจะได้กี่เมกะวัตต์นะครับ แต่ว่าเท่าที่เคยถามนะเขาบอกว่าผู้บริหารเนี่ยเคยเคยเกินเกินน้องว่าเยอะเหมือนกัน
<laughs> ค่ะค่ะ
นะฮะเยอะเหมือนกันก็เอาว่าเราซื้อตรงนี้ไป
โอ้โห
สามหกแปดเป็นจุดหนีครับ
ค่ะค่ะค่ะได้ค่ะ
นะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้
เอาจุดนี้ไปก่อนจุดจุดได้ก็ตัดสินใจเองนะ
ใช่ครับ ใช่ครับงั้นฝากตัวสยามหนึ่งตัววันนี้ครับคุณม่อนครับครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ